พี่เอา OnePlus 8T มาแกะตอนนี้มันธรรมดาแล้ว ผม unbox ให้ดูในภายในหนึ่งนาทีเลย มีเคสสายชาร์จ มีที่ชาร์จ จบกักมีสิ่งที่พิเศษกว่านี้อีก
เออ อา
มาให้พี่ดู OnePlus 8T Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด Limited Edition
โอ้โฮ คืออะไรครับ? ไอ้ยะ อ
และเป็นเกมแห่งอนาคื ต
ม
อนาคตจริงๆ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเราช่องเคราแพะครับ นี่น้องกากครับ แล้วก็
ผมหนึ่งเองครับผม
ครับผมกับช่วงแพะแกะกล่องเหมือนเดิม
อืม
วันนี้เรามีอะไรครับพี่หนึ่ง
นี่เลยครับ OnePlus 8T สีกล่องแดงขนาดนี้ สีเหมือนเสื้อพี่หนึ่งเป๊ะเลยอา
อ๋อ พี่เอา OnePlus 8T มาแกะตอนนี้มันธรรมดาแล้ว
อืมไม่ธรรมดาสิ โอ้โฮ นี่สเปกขนาดนี้ของ OnePlus
เอารุ่นใหม่
อา
OnePlus ใช่ไหมกักมีสิ่งที่พิเศษกว่านี้อีกมาให้พี่ดู
ใช่เลย อา
แต่ก่อนจะไปดู
นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลก์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับผม
ครับ อย่าลืมเพจ Facebook ด้วยนะ
อืม ๆๆ
อ่ะ
อืม
OnePlus 8T ใช่ไหม เปิดออกมาดูเลย เปิดดูเลย
เออ มาดู แป๊บหนึ่ง โอ้โฮ กล่องแน่นเปรี๊ยะเลย โอ้โฮ
โอ้โห เป็นไง
แน่นเปรี๊ยะ นี่เลย นี่เลย นอนแอ้งแม้งอยู่นี่
อ่ะ เปิดมาดูข้างหลังเป็นไง
อา ว้าว
แค่นี้ อ่ะ ในกล่องมีอะไรเนี่ย
อา
ผม unbox ให้ดูในภายในหนึ่งนาทีเลย
อา
มีเคส
อา
มีสายชาร์จ
อา
มีที่ชาร์จ
อืม
จบ
อ้าว ก็เป็น ซิมเพิล ของ OnePlus
พี่ดูสีเสื้อผม
อา ทำไมเอ่ย สีเหลือง
สีเหลือง
อา จะไฟ่ จะไฟ่
มันเป็นสีของ
โอ้โฮ
OnePlus 8T Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด
ไอ้ฉะ มันคืออะไรครับ?
Limited Edition
ไอ้ยะ
จากเกม Cyberpunk
มัน Cyberpunk มันคืออะไร?
เห็นไหม
<chuckles>
ไม่อินอีกแล้ว
ไม่อิน ไม่อิน คืออะไร?
เดี๋ยวผมจะขอเวลาพูดให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับว่า Cyberpunk นี่คืออะไร
อืม
Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ยมันคือเกม มันคือเกม
อ๋อ
มันคือเกมที่พัฒนามาจากเกมกระดาน
เกมกระดาน
ใช่ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วตอนเนี้ย
อา
มันเป็นเกมคอมพิวเตอร์แล้ว ซึ่งประกาศสร้างเนี่ยเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว
อา เหมือน Harvest Moon ไหม?
ไม่เหมือน
<chuckles> เดี๋ยว
ไม่ปลูกผัก
<chuckles> โอเคๆ <chuckles> อือๆ
เนี่ย Cyberpunk อ่ะชื่อมันก็บอกอยู่ Cyberpunk แถม สองศูนย์เจ็ดเจ็ด มันเป็นเกมแห่งอนาคื
อ
ต
ม
อนาคตจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ประกาศมาจนถึงตอนเนี้ยไม่ยังไม่เสร็จสักที
อืม
เลื่อนประมาณ
<laughs>
แปดรอบแล้ว อ่า แต่ก็ต้องเกริ่นให้ฟังก่อนว่า Cyberpunk เนี่ยคือเป็นเกมคอมพิวเตอร์
อือ ๆ
อ่า แล้วก็เกมที่ลงในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ประกาศสร้างไว้ตั้งแต่ อ่า ปี สองพันสิบสี่ และที่สำคัญนะครับก็คือเจ้าตัวเนี้ยเป็นเกมจากทีมสร้างเดียวกันกับ
อื ม
The Witcher สาม
ว้า
ซึ่งเป็นเกมแห่งปี
อัจจะปะละ
เป็นเกมยอดเยี่ยมแห่งปี เป็นทีมงานเดียวกันเลย ก็คือจัดจำหน่ายและผลิตโดย ซี ดี Projekt แล้วก็ผลิตโดย
ว้า
Studio ซี ดี Projekt Red ภายใต้ ซี ดี Projekt นั่นแหละ
อ
เออเพราะอันนี้ใช้การสร้างแบบ
ื ม
Red Engine สี่ เลย
อื
ซึ่งตัวเกม
ม
Cyberpunk เนี่ยจะเป็นเกมแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
อืม
โดยการเราสวมบทบาทเป็นอ่าทหารรับจ้าง
อ
อืม แล้วก็
ื ม
จริงๆอ่ะในในเนื้อเรื่องมันน่าสนใจมากนะพี่หนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องห้าสิบกว่าปีหลังจากที่อ่าโลกล่มสลาย
อืม อ่า
อ๋อ ในมหานครแคลิฟอร์เนียแล้วก็จริงๆอ่ะมันเป็นแผนที่เนี่ยจะเป็นแนว Open World ด้วยความที่ธีมมันก็บอกอยู่ว่าเป็น Cyberpunk หมายความว่าในยุคนั้นน่ะคนแบบต้อง
อืม อืม อืม
ตัดต่ออวัยวะและ
ต้องพังต้องพังหน่อย
อ่าต้องพังไม่ใช่พังแบบดนตรีนะเป็นพังแบบอ่ามือเทียมแขนเทียมแขนเหล็กอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นตรงเป็นตาซึ่งตัวละครของเราในเกมอ่ะจะสามารถปรับแต่งได้อย่างนั้นเลย
อ่ะ โอเคโอเค <chuckles> อ่าปรับได้ทุกส่วนของร่างกายเลยอืม
ใช่และที่สำคัญคือรูทหรือเรื่องราวเนี่ยเนื้อเรื่องเยอะมาก
อืม
แล้วก็ ตัวเกมเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะใช้อาวุธอะไรได้อิสระมีหลายสาย
อืม อืม
เราจะเลือกอาวุธที่ไม่ฆ่าใครเลยก็ได้ถ้าพี่จะเล่นจบ แล้วก็ที่สำคัญคือฉากในเกมนี่คือสวยมากภาพตัวอย่างมานี่สวยและมีดาราใหญ่
<laughs> อื ม อืม
มารับบทในเกมด้วยนั่นคือป๋าเคียนูรีฟ
อ่าพี่เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เออ ใช่เห็นแล้ว
ที่ <chuckles> ที่มันเป็นแก๊กเมื่อสองสามวัน
อ่าจะเป็นภาพแบบพอเปิด สวยภาพโปรโมทแต่พอภาพในเกมปุ๊บแบบไม่ตรงปกแต่ว่าแต่ว่าอันนั้นคือเขาก็มันเป็นแค่การบั๊กนิดนึงนิดหน่อยอะไรอย่างงี้อ่าแล้วก็ที่สำคัญเขามีภาษาไทยให้ด้วย
อืม <chuckles> อ่า อืม ไอ้ยา
เนื้อคือเนื้อเรื่องเนี่ยเสพเป็นภาษาไทยได้เลย
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้แบบทำให้เหมาะกับคนไทยเลยเป็นภาษาไทยเลยไม่ต้องมานั่งแปลแล้วเสียเวลาอ๋อ
ใช่ ใช่และการโปรโมทของเขาเนี่ยมันโหดมาก
อืม
โหดจน ต้องกระโดดเข้ามาร่วมกับ หนึ่งในแบรนด์มือถือจากประเทศจีนที่เรียกได้ว่า international
อ๋อ
แบรนด์หนึ่งทุกคนน่าจะคุ้นเคย
อ๋อ
คนที่ชอบมือถือสมาร์ทโฟน Android เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์
อ๋อ
Oppo
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ก็คือแบรนด์ OnePlus นั่นเองตอนนี้จะเป็นพวกซูเปอร์คาร์เช่นอ่า
อืม อืม
OnePlus เจ็ด ที Pro McLaren
อ
อ่าแต่ตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่ละ
ืม อืมอืม
เป็น OnePlus แปด ที แปดทีก็คือเป็นรุ่นพัฒนาจากแปดธรรมดานะมีตัว T แต่คราวนี้
ไซเบอร์พัง อ่า
จับมือเกมบ้าง
อ่า
Cyberpunk
อ่าอืม
สองพันเจ็ดสิบเจ็ดและจำหน่ายวันเดียววันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประเทศจีนเท่านั้น
โอ้ อืม
เพราะงั้นเครื่องนี้จะเป็นเครื่องรอมจีน แต่ไม่เป็นไร
<chuckles>
มันไม่ใช่ประเด็น
อืม
ประเด็นคือ มันเทพมากในกล่อง
อืม
แค่กล่องก็สวยละ
โอ้กล่อง
เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลยดีกว่า
ลองดูกล่องก่อนเทียบก่อนดูโห
อ่ะ
แดงกับเหลือง
OnePlus ปกติกล่องเขาก็ยาวใหญ่อยู่นะ
เออเออเออ
ใหญ่ มาเจอนี้ครับ นี่มันกล่อง สุราชัดๆอ่ะกล่องก็
<chuckles>
สีเหลืองสะดุดตาแต่ว่าจะไม่มีลายอะไรให้มันรกมาก
อืม
ตามสาพังพังๆนะอ่ะเรามาเปิดดูเลย
อืม
อ่า ต้องเปิดอย่างนี้ดีกว่า ปั๊บมับ น
เฮีย มันี่เหมือนโอริกามิใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้โอริกามิการ
<chuckles> อ่า
การพับกระดาษญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
อ่ะกล่องนะครับเป็นอย่างนี้นะครับพอเปิดมาเป็นกล่องสีดำนะครับจากแดงเป็นดำครับโอ้โห
โห อืม แดงเป็นดำเหลืองเป็นดำ
เอ้ยไม่ใช่จากเหลืองเป็นดำครับ
<laughs> โอ้โห ตาเราตาตาไปแล้วนะเราอะ
พูดผิดครับพูดผิด ผมตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะอ่ะอ่ะนี่นี่นี่ฝากนี่ไว้ก่อน
รู้อายุหมดเออ อ่า
ในกล่องมีนี่ด้วยครับ
อันนี้คืออะไร
World Map ในเกมครับ
อ้า
อ๋อแต่มันจะไม่ละเอียดละเอียดเท่าไหร่เอาไว้เป็นพอเป็น
ว
texture เฉยๆอ่าเดี๋ยว
อ่าเป็นกิมมิคเป็นกิมมิคเบาๆอ่าอ่าอ่า
อ่าเราเก็บเสื้อกล่องไว้ก่อน นะขอดูกล่องแท้ๆมันก่อน
โอ้โหมันมันมันกล่องมันสวยมากนะมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นกระดาษนะแต่มันถ้ามองดีๆอ่ะมันจะเป็นลาย texture
ใช่ ใช่ เป็น texture ด้วย
เออเป็น texture ด้วยคือทำมาแบบคืองานประณีตอ่ะใช้คำว่าประณีต
อืมอืมอืม
เออดูดีมากคือเขาใส่ใจอ่ะดูแบบเขียนเลย OnePlus แปด ที Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด Limited Edition
Edition อือหือหนักแน่นอ่ะ
โอ้โหจัดแน่นอ่ะแน่นแน่น เปิดเลยไหม
เปิดเลยสิรออะไรเลย
อ่าน้องกั๊กเปิดดีกว่าน้องกั๊กเปิดดีกว่าอ่าโอ้โหมันมีสามชั้นมันมีสามชั้น
อุ้ย อันนี้คือกล่องชั้นที่หนึ่งนะครับ ในเนี้ยมันต้องเป็นมือถือแน่ๆแต่ขอดูอันนี้ก่อน
เฮ้ย อ่าอันนี้ก่อนมา
อันนี้กล่องกล่องข้างล่าง
อ่า
พินปั๊บอี
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เจ๋ง
อันนี้เป็นเหมือนเข็มกลัดที่ระลึกนะครับอ่ะมีแถมกระดุมมาด้วย
อ่า อ่าที่ระทึก
คือถ้าเกิดคุณติดเข็มกลัดนี้แสดงว่าคุณเนี่ยใช้ limited แน่นอนเออ Cyberpunk นะครับ
อ่าใช่
นี่ครับครับครับโอ้ยโคตรเท่โคตรเท่
โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
แต่ดูเหมือนว่าจะมีลายหลายลาย แต่นี่เหมือนจะสุ่มให้
อ่าถ้าอยากได้ทุกลาย
เอ อ ใช่ นี่เรา
ก็จัดไปทุกเครื่อง
อย่างประมาณมีหกลายอ่ะพี่ก็หกเครื่องหกกล่องสุ่มด้วย
หกลายต้องสุ่มด้วยนะ มันปัญหาคือมันไม่ใช่ว่าหกกล่องแล้วมันได้หกลาย
ใช่ นี่มีด้วยครับ
เฮีย
เคส
เฮ้ยจบเลยเนี่ย
อืมจบจบก็คือใช้เดียวจบต้องจบอยู่แล้วแหละ
จบจบ
เพราะว่าไอเนี่ยการออกแบบไม่เหมือน แปดที ธรรมดา
หาซื้อเคสไม่ได้
หาซื้อเคสไม่ได้แน่นอน
ถ้าไม่ให้เคสมา
ใช่เรียบร้อยเรียบร้อยเลยมาถึงตัวนี้ดีกว่า
รู้เรื่อง รู้เรื่อง อ่าตัวในกล่องเลยเหลืองมาเลยเหลืองมาเลย
ในกล่องหลักมีอะไรบ้าง อ่ะข้างหน้ามี
Cyberpunk OnePlus แปดที
เส้นสายนี่จะเป็นเส้นสายของ
อืม
ความเป็นไซเบอร์เลยนะ
อืมอืมอืม
อ่าเราเปิดฉากมาก่อน ปุ๊บ
อะไรอ่ะ
ยาอ่าเจอเครื่องแล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้นเครื่องนอนอยู่
เครื่องนอนอยู่ อ่ะ แต่มาดูข้างในนี้ก่อน
นี่อะไรอ่ะนี่อะไร
ปกติ OnePlus เนี่ย เวลาแกะกล่องมาเขาจะให้เป็น อ่า สติกเกอร์นะครับ
อ่า
เป็นสติกเกอร์ OnePlus
อ่า
อ่า แต่คราวนี้จะพิเศษแต่ก่อนจะมี Never Sister หรืออะไร คราวนี้จะมี
ไซเบอร์พัง
Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด มาด้วย
อือหือ
อ่า แล้วก็เป็นอะไรเอ่ย อ่ะ
เฮียเฮีย
เป็น manual โปสเตอร์กึ่งโปสเตอร์กึ่ง
อ่า
manual เป็นโปสเตอร์เลยครับ
อ่าแต่ความเจ๋งดูอ๋อ
เป็นโปสเตอร์ ข้างหลังเนี่ยอาจจะเป็นภาษาแมนดารินนะครับ
อ่า
จีน
อ่าอ่าอ่า
ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโปสเตอร์
อ่า
ลายกราฟิก ข้างหลังก็มีลายนะครับ
อ่า
เป็นลายมือถือ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยเทพจัดจัดจัด
โคตร โคตรสวยใช้คำนี้คือ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพับพับพับอุ้ย
มันสมเป็น limited อะใช้คำนี้อ่า
ใช่คือ เนี่ย ซื้อมือถือราคา เท่านี้
อ่า
มันควรจะได้อะไรแบบนี้บ้างอ่า
อ่า
แล้วก็เข็มจิ้มซิม
อ่า
และที่สำคัญตรงนี้จะเป็น ปกติคือเป็นจดหมายขอบคุณ
อ่า อ่า
จากทาง ซี อี โอ ของทาง OnePlus
ขอบคุณที่หลงเรา
อ่ะ
เก็บกล่องไว้นี่ อ่า
กล่องหนึ่งอะไรเอ่ย
อ่า
เป็นที่ชาร์จ หกสิบห้า วัตต์
อ่า
หนึ่งในจุดเด่นของ OnePlus แปด ที
อ่า
คือที่ชาร์จ
หกสิบห้าวัตต์
หกสิบห้าวัตต์ก็คือเป็นมีระบบชาร์จเร็วที่สุดตอนที่ OnePlus มาปกติจะเป็นเท่าไหร่
อ่า เรียกว่าจรวดอ่ะใช้คำเนี้ย
สามสิบห้า วัตต์
โอ้ย สามสิบ ยี่สิบห้า ประมาณ นั้น
Warp Charge
อ่า
อ่ะอันนี้ก็เป็น Warp Charge เหมือนเดิม แต่เป็น หกสิบห้า
อ่า
วัตต์อ่ะ
อื้อหือ
มาถึงพระเอกแล้ว พระเอก พระเอกอยู่ไหน
นี่เลย อ่า ต้องจับเบาๆนะอย่างเงี้ย
โอ้จับเบาๆจับเบาๆโอ้
<laughs> นี่เลย
ย
Cyberpunk นี่เราแอบเห็นแล้วข้างหลัง
นะ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลอง อ่ะ ให้น้องกั๊กจับ
ตัวนี้นะครับ ก็เป็น OnePlus แปด ที
อืม
นั่นแหละ OnePlus แปด ที เนี่ยก็คือจะเป็น ซีพี
อืม
ยู Snapdragon แปดหกห้าอ่ะแล้วก็เป็น
แปดหกห้าอืม
RAM มีให้เลือก สอง แบบ แปด จี บี แล้วก็สิบสอง
อืม
จี บี
อืม
อ่า แล้วก็หน่วยความจำเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ จาก สามจุดหนึ่ง
อืม
แล้วก็แต่ตัว RAM เนี่ยจะเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์
อืม
ก็คือพูดง่ายๆมันคือรุ่นที่อยู่ระหว่าง แปด
อืม
และแปด Pro
อืม
อยู่ตรงกลางเพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้นอกจากนั้นก็มีกล้องหลัง สาม ตัว
อืม
อืม กล้องหลัง สาม ตัวเนี่ย อ่ะ สี่ ตัว กล้องหลังสี่
อืม
ตัวเนี่ยจะไม่เหมือน OnePlus แปด Pro เพราะว่าจะเป็น
อืม
อ่า กล้อง wide
อืม
Ultra wide แล้วก็ macro กับ depth
อื
จะไม่มี telephoto
ม อืมอืม อืม
อืม จะไม่มี telephoto มาให้
อืม อืมอืม
อ่า
คือข้างหลังมัน มันขึ้นชื่อคำว่า limited edition เนี่ย มันสม
ใช่ครับ
มันสมกับคำคำนี้ อ่ะ
ใช่
ใช้คำนี้เลยนะ โอ้โห
มันมีเหตุ มันมี มันมีสิ่งที่หลาย ๆ อย่าง คือมันมีเหตุผลของมันอยู่
อืม
ก็คือตัวดีไซน์ของตัวเกมอะมันจะออกแนวทึม ๆ มืดๆอ่า
อืม
เป็นเหล็ก เป็นโลหะ ก็จะถูกยัดมาใส่ในฝาหลังหมดเลย
อื ม อืม
อืม อื้อฮือ หลาย ๆมันก็
จอ
OnePlus
จอมันคือมันคือโอเลดอ่ะ
เออใช่
มันคือ โอเลด อ่ะดำสนิทเลย
มันมันไม่ใช่โอเลดธรรมดาครับ มันคือ
เออ
Fruit โอ แอล อี ดี
เฮ้ย มันจะเฮ้ย
ก็คือสีมันน่ะ
เออ
สีมันอาจจะให้สีที่กว้างมากๆ
อา
ตัวเนี้ย แปด ที เนี่ย ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือ
อืม
nit
อืม
ค่า brightness เนี่ย
อืม
มีความกว้างให้เราปรับได้เนี่ย สูงที่สุดในโลก
อืม เฮ้ย
จริง ๆ เครื่องเนี้ย
อ๋อ
สูงที่สุดในโลกเลย ถ้าเทียบกับมือถือในตลาดทั้งหมดที่เป็นจอ
อา
AMOLED ตัวเนี้ย คือปรับค่าความดำความสว่างได้เยอะที่สุดแล้ว
อื ม
มัน มันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ว่า เออ เราทำ เขาเรียกอะไรนะ minor change แล้วก็มาขาย
อา อา คือพูดเลยว่า first impression ที่เห็นจอดี
ตัวนี้ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ในทุกความละเอียดนะ
อา อาทุกความละเอียด
อ่าในทุกความละเอียด
อา
อ่า หน้าจอก็เทพเหมือนเดิม
อาๆ
มี
ๆ ๆ ๆ
ปรับได้ หก แบบ
อา
หลาย ๆ อย่างก็คือเหมือนกับยกในส่วนของ OnePlus แปด Pro มา
อ
เออ กับ แปด
ื
แปด มามาในหน้าจอ
ม
ก
อืม
็คือรหัส T คือตัวปรับปรุงใหม่
อือๆ
อื
ๆๆ
มคือ
ๆ ๆ ๆ ๆ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์คือมาตรฐานแล้ว
อืม
ที่สำคัญจอก็เหมือนเดิมครับ
อืม
สอง เค
อืม เข้าใจ
แล้วก็กล้องหน้าแบบ Punch Hole
อาแบบเจาะรู
เจาะรูเหมือนเดิมใช
อา
่ นอกจากนี้ก็มีลำโพงสนทนาข้างบน
อ่า
อ่ะ มาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ
อืม
ก็เราจะยังไม่พูดถึงดีไซน์ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะ
มา
เราพูดถึงว่าเครื่องนี้มีอะไรบ้างก่อนอ่ะข้างบน
อืม อืมนี่เลยข้างบนนี่เรียบๆมีรูไมค์หนึ่งรู
ไมค์หนึ่งตัว แล้วก็แถบรับสัญญาณ
อ่าใช่แล้วพอมาด้านข้างด้านข้างนี่
เพิ่มเสียงลดเสียง
อืมแต่ปุ่มมันค่อนข้างเล็กนะ
เออเออ
ถ้ามองผ่านๆมันสวยแต่น่าจะใช้งานยากเวลาใช้งานจริงอ่าแล้ว
อืมอืม เออเออ ผมไม่ชอบเท่าไหร่
เออใช่ใช่แล้วลงมาก็เป็นแถบรับสัญญาณเหมือนเดิม
อืม อ่า
แต่ข้างล่างนี่ลืมเลยลืมเลยตั้งแต่เริ่มจากฝั่งขวาสุดขวาสุดเนี่ยถาดซิมรูถาดซิม
ถาดซิม
Type C
สี่
อ่าแล้วก็มาลำโพงอ่า
ลำโพง สังเกตลำโพงเขาจะมีการเจาะที่เปลี่ยนไปเนาะ มันจะเป็นสองรู
อืมถ้าเทียบเป็นสองรูแต่ถ้าเป็นพวกตระกูล
อืม
OnePlus เจ็ดก่อนๆมันจะเป็นรูกลมๆเยอะๆอ่ะแต่ถ้าสมมติอ่ะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นดีไซน์แบบนึง
อ่าอ่า เหมือนพวก iPhone อ่า
อ่าข้อดีก็รูใหญ่ขึ้น
อ่า
<laughs> ข้อเสียก็ฝุ่นเข้าง่ายขึ้น
อืม
<laughs> อ่าพอมาตรงนี้ปั๊บอ่ากลับมา
อ่านี่นี่แหละ นี่แหละ คือสิ่งที่อ่า
ไฮไลท์
มีนอกจากมีปุ่ม power ก็จะมีปุ่มที่
อืม
OnePlus ให้เป็นมือถือ Android รุ่นเดียวเลย
อืม
รุ่นเดียวเลยที่มี
อืม
ไฮโซมากก็คือตัว เลื่อนเปิดปิดเสียง
อ่ะเหมือนไอโฟนอ่ะง่ายๆ
เออเฟิร์นแต่ผมว่าใช้งานง่ายกว่า
อ่า อ่ามัน
เพราะมันเป็นการสไลด์
ใช่มันเป็นสไลด์ก็คือแบบอารมณ์แบบปรับจากมีเสียงเป็นสั่นสั่นเป็นเงียบ
แล้วก็ เงียบ
อ่ะก็คือปรับง่ายรู้เรื่อง
เวลาเรา อ่า ไม่ต้องมาเอามือถือดึงขึ้นมา แล้วเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋าแล้วก็แก๊กๆเสร็จเลย
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่าเรียบร้อยอ่า
อ่า จาก
หมดแล้ว
อืมอ่าก็ประมาณนี้
ทีนี้มาดูด้านหลังอ่า
อ่ะ ดูด้านหลังนะครับ
เนี่ย
เนี่ย
มันล้ำไหมล่ะ
คือผมจะบอกเกริ่นให้ฟังก่อนว่า
มา
อีตัว แปด ที เนี่ย ตอนออกมาแรกๆเนี่ย คนจะคิดว่าเหมือนแบบ เหมือนเป็น นี่มัน Samsung
<laughs> กำลังจะพูดเลย
เอสยี่สิบ fe นี่หว่า
อ่า
อ่า แต่ว่า
อ่า
ถึงกล้องมันจะต่างกันนะ แต่โมดูลกล้องมันดูแปลกๆอะ
อ่า
ดูแบบ
อ่า
ก็ก็สูก็ ถ้า ถ้ามองว่ามันสวย มันก็สวย ปกติ OnePlus โมดูลกล้องอยู่กลางไง อันนี้ย้ายมาซ้ายแล้วมันแน่นเหมือนของ
อืม
Samsung เลย แต่
อื ม
ไม่ใช่ปัญหา พอว่าเป็น
อืม
OnePlus Cyberpunk ปุ๊บเป็นไงครับ
วับ
ใช่
วับ
แค่เนี้ยจบแล้ว
โคตรสวย
ใช่ ก็คือแค่ทำ
โคตรสวย
ก็เขา เขาไม่ได้ปรับปรุงกล้องใหม่อะไรนะฮะเขาแค่ดึงโมดูลกล้องอะมาทางนี้
เออเออ เออ
แล้วมันก็เลยได้พื้นที่ในการทำลาย limited ด้วย อ่าสองศูนย์เจ็ดเจ็ด
อืม
แล้วก็บาร์โค้ดนู่นนี่นั่น
อืมโคตรสวย
อ่า ส่วนฝาหลังตรงระหว่างนี้จะเป็น texture แบบ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนหินอ่ะเป็นเหมือนหินแกรนิตอ่ะ
ให้ความรู้สึกที่ หินอ่อนหินอ่อน
อ่ะหินอ่อนหินแกรนิตอ่ะ
ความรู้สึกที่ดีมาก แล้วตรงนี้จะเป็นสีเหลือง
อ่ะ
สีเหลืองตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆกับปุ่มเปิดอ่า
ภาพ
เพิ่มเสียงลดเสียง
เพิ่มเสียงเสียงอ่ะใช่
เหมือนกันเป็น mark ให้ว่านี่นะ
เออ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 
ตรงนี้นะแต่เวลาเรา เราพลิก พลิกเครื่องเนี่ย มันจะเป็นเฟกที่แบบว่าสะท้อนแสงอ่า
สะท้อนแสงใช่
ส่วนข้างล่างนี่ครับ
อืม
เป็น อ่า ลาย
อืม
มันๆ
อืม
ซึ่งมีลายคล้ายๆ
เลื่อมๆหน่อย
OnePlus เจ็ด ที Pro McLaren Edition
อ่าใช่แล้วมันจะสีส้มสีส้ม
ตัวนั้นจะเป็นเขาบอกว่าจะเป็นค่าน้ำมันเครื่อง
เออเออเออ
อ่าอันนี้จะเป็นค่าน้ำมันแขน
โอเคโอเค
<laughs> แล้วมีแล้วมีปั๊มคำว่า Cyberpunk
อ่ะเล็กๆตรงนี้
บูสีทองแบบงานดีอะงานละเอียด
อ่ะแล้วที่สำคัญนะถ้าดูดีๆตรงนี้เหมือนสีดำใช่ไหม
อืม
ลองดูสะท้อนกับแสงเกิดอะไรขึ้น
อืม
เฮีย
เหมือนสีดำเหมือนเดิมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลองดูดีๆลองดูดีๆนี่
<laughs> มันเป็น
มันเป็นเหมือนกับลายคลื่นเห็นไหม
มันเป็นคลื่นไงมันมันมันเป็นแรงน้ำมันเครื่องที่เขาบอกไงน้ำมันแขน
อ่า เออมันมันเป็นลายแบบลายแบบมาเมื่อมมาเมื่อมอ่ะมันไม่ได้ถ้าดูผ่านมันดำแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันอย่างที่บอกมันเหมือนหินอ่อน
เหมือน อืม อืมก็คือ
เออมันสวยมาก
ก็คือไซเบอร์คอน Cyberpunk เนี่ยบางทีมันจะมีแบบว่าท่อเธอแล้วหลุดหลุดอะไรแล้วมันจะสกปรกสกปรกหน่อยมัน
เออ อ่า
dystopia ไงโลกล่มสลายนี่ก็คือมันก็คือมันมันตอบสนองในเรื่องนี้ว่ามันเป็นเป็นไซเบอร์นะแต่ไม่ใช่ไซเบอร์แบบเวาเงาวับวับจะเป็นไซเบอร์แบบแบบฝุ่นๆหน่อยก็คือืแบบ
อันนี้ไม่ อ่า อ่ะ อืม อ ม
เหมือนในเรื่อง Blade Runner อะไรอย่างนี้
อืมคือสวยสวยมากบอกเลยงานพรีเมียมขึ้น
อ่าอ่ะ ส่วนส่วนความหนาของตัวเครื่องก็ประมาณนึงเท่ากันเนาะ
น่าจะ เท่าเดิมเท่าเดิม
เท่ากัน
คือตำแหน่งปุ่มทุกอย่างอะเหมือนเดิมตำแหน่งโมดูลทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าต่างกันงานดีไซน์
เหมือนกันหมด แค่กล้องแค่ตัวนี้
อ่า
แล้วก็โมดูลกล้องเฉยๆ
ใช่
อ่าก็คือสเปคแต่สเปคข้างในเนี่ยต่างอยู่นะ
อืม อืม
เจ้า OnePlus แปดT ตัวเนี้ย
อืมอืม
มันจะมีให้เลือกสองแบบคือแรมแปดแรมสิบสอง
อืม
แล้วก็หน่วยความจำสองห้าหกหนึ่งสองแปดอันนี้จะมาเลยสิบสองมาเลยสิบสองสองห้าหกมาเลยคือแบบ
อืม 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 เต็มตารางเอาง่ายๆใส่ให้สุดอ่ะเออ
อ่าเต็มเต็มตารางไม่ต้องไม่ต้องมางุ้งงิ้ง
ไม่ต้องเลือกอะไรเยอะเออ
นอกจากเครื่องแล้วมันมีเคสแถมอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นก็จริงๆ OnePlus เนี่ยเขาไม่ขี้เหนียวนะ
อ่ะเขาให้เคสมาตลอด
เอาไม่เขียนมาตลอดอืม
อ่าแต่เคสมันก็จะดูแบบยางๆนิดนึง
อ่าก็ยังดี
คือเอามาใช้ได้ยังดีกว่าไม่มี
การการลอยการลอยอ่ะพอแปดทีธรรมดาใส่แล้วเป็นไง
เออเออ โอ้โหธรรมดาก็ใส่เข้าไปก็
ก็ธรรมดา
แนะนำว่าซื้อเคสใหม่ <laughs> มันก็จะดูยางๆอ่ะ
มันก็ธรรมดาแป๊บหนึ่งนิดนึงใช่ไหมอ่า
เออธรรมดาเออมีคำว่า never settle เออ
อ่าแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้
แปลว่าเราจะไม่หยุดนิ่ง
อันนี้ยังมันนะเฮ้ย
เราจะไม่หยุดทำถ้าคุณไม่หยุดโอน
เออ
อ่า
โอเคครับ
ลักษณะเคสเนี่ยจะเป็นเคสพลาสติกนะครับเหมือนของ อาร์ โอจี
โอ
เลย
้
แต่พอใส่เข้าไปปุ๊บ
ชับป่ะ
มันก็สวยอีกแบบหนึ่ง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 
เออ ให้เทียบให้เทียบให้ดู
มาเทียบนะครับ
โอ้ต่างกันลิบอะใช้คำนี้ต่างกันลิบคุณภาพนี่คือแบบ
โอ้ย โคตรเฟี้ยวอะครับโคตรเฟี้ยวพูดได้เลยว่าโคตรเฟี้ยว
คนละเกรด เออ คนละเกรด
อืมก็คือเขามีความใส่ใจ
อืม
อืมในการทำนะก็ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นมือถือเรือธงที่ที่โอเคละกับราคานะ
อืม อืม
กับราคาถ้าคุณได้ราคาเปิดตัวนะ
<laughs> ราคาเปิดตัวที่จีนอยู่ที่เท่าไหร่
หมื่นแปดพันห้าร้อย
โอ้โหราคามิตรภาพมากอะ
ไม่ถึงสองหมื่นนะมือถือระดับนี้
ได้หน้าตาอย่างนี้สเปคแบบนี้
ได้ของแถมอย่างนี้นี่ที่ชาร์จหกสิบห้าวัตต์
อ่า
หกสิบห้าวัตต์เนี่ยเขาบอกว่าศูนย์ถึงห้าสิบเนี่ย
อ่า
สิบนาทีนะ
เนี่ย
สิบ สิบห้านาทีเนี่ยได้แล้วนะ
อ่าคือหมายถึงว่าสมมติว่าแบบอย่างนี้แบบรีบ
คุณลืมชาร์จแบตตอนกลางคืนตอนนอนเนี่ย
ๆอ่าเสียบตอนเช้าไปฉี่
เช้าเช้าไปอาบน้ำอาบน้ำออกมานี่คุณได้แบตที่พอจะไปทำงานทั้งวัน
อาบน้ำโอเค อุ้ยสบายเลยห้าสิบถ้าไม่เล่นเกมอะไรอ่ะสบาย
สบายแป๊บเดียว สบายมันก็แต่อันนี้มันคือ
เออเออ
OnePlus เขาเคลมนะผมไม่ได้เคลมนะผมผมเล่าให้ฟัง
อ่า โอเค โอเคโอเค
ผมเล่าให้ฟัง
อ่า
อ่ะ ก็ถ้าเป็น แปดที แต่ว่าแอบเสียดายนิดนึง
อืม อืม
<laughs> มันสี มันสีเหลืองก็จบแล้ว
<laughs>
อันนี้มันแดง
เออมันควรจะเป็นเหลืองแล้วหัวเป็นดำนะหรือดำแล้วหัวเป็นเหลืองอะไรเงี้ยอ่า
อ่าอ่าใช่เพราะว่าตัวแมคคาเรนเนี่ย
อ่า
มันจะเป็นสีส้ม โอ้โหคือเท่มากแบนด้วยอันนี้
อ่า อ่าอ่า
อีกนิดเดียว
อีกนิดนึง
พิษเหลาครับ อีกนิดเดียวครับ
จริงๆอันเนี้ย
จะเทพแล้วครับ
อันเนี้ยถ้าให้มันเป็นดำด้วยอย่างเงี้ยก็ยิ่งเท่นะ
ใช่
เออมันจะให้โหมันเกือบแล้ว
อ่ะ มันไม่ได้มีแค่นี้มันมีสิ่งที่พิเศษก็คือตัว interface กับธีม Cyberpunk
ใช่สวยมาก
แต่เราจะมารีวิวละเอียดให้ดูทั้งตัวเครื่องด้วย แล้วก็ประสิทธิภาพของมือถือด้วย
อืม
ในคลิปหน้า
คลิปหน้านะอย่าลืมนะกด
อ่า
subscribe รอไว้เลยนะอ่า
ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้กราฟกับพี่หนึ่งแล้วก็เจ้า
อืม
OnePlus 8T Cyberpunk
อืม
สองศูนย์เจ็ดเจ็ด
อืมแล้ววันพัดแปดทีธรรมดาไม่เกี่ยวเอาออกไป
อ่าต้องขอลาไปก่อน ส่วนแฟนๆที่รอเกม Cyberpunk ก็ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ มีให้พีแล้ว
อืม อื
เขาไม่ได้สปอนเซอร์เราหรอก
ม
เราอยากบอกเฉยๆ
อืม
นะครับ แค่นี้แหละ
แต่ถ้าใครอยากจะสปอนเซอร์ก็บอกเราได้นะเรากำลังหิวมากเลยตอนนี้
อ่า ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ทักเข้ามาคุยได้ครับในเพจเคราแพะนะ
อืมโอเคครับผม
วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครับผมร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ตอนนี้เป็นมาตรฐานแล้วแล้วพวกที่ใช้หกสิบเฮิร์ตซ์อะ
ับครับผม มาตรฐานแล้ว อย่างไม่น่าเกลียดก็ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็ยังเป็นมาตรฐาน แต่พวกที่ใช้ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะ บอกได้เลยครับว่าล้าหลัง
ล้าหลัง
เออล้าหลัง
ตอนมันมีมือถือเพิ่งออกไปนะหลายรุ่นเลยของยี่ห้อหนึ่งออกมาสี่รุ่นย่อย
เอามือถือมือถือถูกๆหรือเปล่า
ไม่ไม่ถูกนะน่าจะแพงกว่าเครื่องนี้
แพงกว่าเครื่องนี้เหรอ ไม่เป็นไรครับ ของมีอาจจะมีดีบางอย่างเหมือนเหมือนกันแหละ